สวัสดีครับ เข้ามาแล้วผมก็ฝากกดแชร์ด้วยนะฮะ พี่น้องครับ สิ่งที่ พี่น้องได้ยินจากคณะของคุณสุจินต์นั้นมันมีความหมายไหม มันมีความหมายครับกรณีคุณสุจินต์บอกว่าการปฏิบัติไม่ใช่การปฏิบัติ เพราะว่าทำด้วยความเป็นเรา มันก็คือการหักล้างคำสอนพระพุทธเจ้าทั้งหมดเลยเพราะอะไร ศาสนาพุทธนั้นเป็นศาสนา เป็นเรื่องของการกระทำ พระพุทธศาสนาสอนเรื่องกฎแห่งกรรมครับ แสดงให้เห็นคำพูดคุณสุจินต์นั้นไม่เชื่อเรื่องกฎแห่งกรรมครับ ความเชื่อคุณสุจินต์จึงคนละเรื่อง ถ้าเราสะท้อนย้อนกลับไปในวันที่พรรคการเมืองหนึ่งที่โชว์เรื่องพระพุทธศาสนา แล้วที่นี่มีการสัมมนาชาวพุทธ แล้วก็จะมีพรรคการเมืองที่ ใช้ชื่อพรรคประมาณว่าน้อมนำคำสอนพระพุทธเจ้าเลขาธิการพรรคใช่ไหม นายแพทย์มโนซึ่งเคยเสนอยกเลิกคำสอนเรื่องกฎแห่งกรรม คุณว่าคุ้นไหม มันสอดคล้องกับคุณสุจินต์เป๊ะเลย แล้วกรณีคุณ นายสนธิยาชื่นในธรรมกรณีสนธยานี่ก็คือลูกทีมของคุณสุจินต์บริหารวรรณเขตคือทีมงานเดียวกันกับเขาแหละครับ คุณจะสังเกตว่าเพจคุณสุจินต์เด้งรับขึ้นมากรณีพระมหาสมปองครับ เรื่องนี้ไอ้ผมก็ไม่อยากจะติงมสนะ สิ่งที่มสตั้งกฎขึ้นมาเนี่ยเขาเรียกว่าบัญญัติในสิ่งที่พระพุทธเจ้าไม่ได้บัญญัติ บัญญัติในสิ่งที่พระพุทธเจ้าไม่ได้บัญญัติ อาจารย์พระมหาสมปองนั้นมีสิทธิ์ที่จะเทศนาเตือนสติญาติโยมไหมมีสิทธิ์ครับ มีสิทธิ์โดยชอบเลย โดยธรรมก็ดีโดยวินัยก็ดี ญาติโยมจะเป็นรัฐบาลจะเป็นใครก็ตามครับพระสงฆ์องค์สามเณรท่านมีสิทธิ์ที่จะเตือนสติ หรือเทศนาสอนนั่นแหละ ฉะนั้นการสอนมันก็จะ ขัดต่อความรู้สึกอยู่แล้วครับบอกว่าสิ่งที่คุณทำเนี่ยมันผิดนะ พระพุทธเจ้าบอกองคุลิมานน่ะ เราเนี่ยหยุดแล้วแต่ท่านสิยังไม่หยุด เห็นไหมฮะมันตรงข้ามกับสิ่งที่องคุลิมานปฏิบัติ องคุลิมานก็คือมีการฆ่าคนเป็นวัตรเลย เป็นกิจวัตรของเขาเลยคือการฆ่าคน พระพุทธเจ้าบอกว่าท่านเนี่ย สมณะโลนท่านหยุดเดี๋ยวนี้สมณะโลนท่านหยุดเดี๋ยวนี้พระพุทธองค์ตรัสว่าเราเนี่ยหยุดแล้วนะแต่ท่านสิยังไม่หยุด การที่อาจารย์มหาสมปองเทศนาหรือเตือนสติรัฐบาลเนี่ย มันคุณไปใช้คำว่าไม่เหมาะสม มันใช้ไม่ได้ งั้นต่อไปพระสงฆ์องค์สามเณรจะเทศนาโปรดญาติโยมมันไม่ได้แล้วครับ เพราะอะไรมันไปติดคำว่าไม่เหมาะสมไง คุณพอคุณไม่พอใจคุณก็ใช้คำว่ามันไม่เหมาะสม ก็เลยกลายเป็นเอาพระผิด พระไม่ได้ผิดหรอกครับแต่กิเลสตัณหาของคนทุกวันนี้มันเยอะฮะ ความพยายามในการที่จะทำลายพระพุทธศาสนามีสูงขึ้นมาก กรณีไม่ว่าจะเป็นนายสนธยาชื่นในธรรมนี่คือทีมงานเดียวกับนางสุจินต์บริหารวนเขต ผู้สอนคำว่าไม่มีเราจะไปทำด้วยความไม่มีเรา ได้อย่างไรนี่คือไม่ใช่ศาสนาพุทธศาสนาพุทธเป็นเรื่องของการกระทำครับ พี่น้องต้องรู้ไว้อนิจจังทุกขังอนัตตาคำคำนี้ครับไม่ใช่ปากพูด อนิจจังทุกขังอนัตตาเป็นเรื่องของญาณ เป็นเรื่องของญาณเป็นเรื่องของการกำหนดรู้ อนิจจังทุกขังอนัตตาเป็นเรื่องของสิ่งห้าสิ่งดังนี้ครับ สิ่งที่หนึ่งก็คือเกสาโลมานะขาทันตาตะโจห้าสิ่งนี้ล่ะครับ คือสิ่งที่พระพุทธองค์สอนให้กำหนดรู้ในความเป็นอนิจจังมันทำให้เกิดทุกข์ให้รู้ว่าห้าสิ่งเนี้ยไม่ใช่ของเราครับ ก็คือเกสาโลมานะขาทันตาตะโจเป็นเรื่องของญาณครับ ส่วนเรื่องของฌานนั้นเพ่งอารมณ์ครับ อุปสมายะอภิญญายะเข้า เพื่อเข้าไปสงบระงับตรงนี้ก็คือฌานเพ่งอารมณ์สงบระงับอารมณ์สัมโพธายะตัวนี้คือการกำหนดรู้อะไรครับรู้อนิจจังทุกขังอนัตตานี่แหละครับก็คือรู้เท่าทันกรรมฐานทั้งห้าเกสาโลมานะขาทันตาตะโจนี่ครับ ญาณฟังง่ายๆนะครับญาณใช้กับ กฎไตรลักษณ์ก็คืออนิจจังทุกขังอนัตตาฌานใช้กับอารมณ์ครับ อารมณ์ก็คือโลภโกรธหลงกิเลสกามตัณหาหื่นนอกหื่นใน หื่นโน่นหื่นนี่โอ้โหเยอะแยะเลย อารมณ์ไม่ว่าจะเป็นอารมณ์ยึดมั่นถือมั่นอุปาทานนี่ยึดมั่นถือมั่นว่าเป็นของเรา แล้วอารมณ์ที่เป็นอนัตตา ก็ใช้ฌานครับในการเพ่ง เพ่งอะไรครับเพ่งอารมณ์ครับรู้เท่าทันอารมณ์ ส่วนเรื่องของ การกำหนดรู้ตัวนี้ใช้กับเนี่ยกฎของมันเนี่ย กฎของไตรลักษณ์เนี่ย ไอ้กฎของไตรลักษณ์ทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยเพราะเราเชื่อไง เพราะเราเชื่อเรามีอารมณ์เชื่อได้ว่า มันเที่ยงไง เพราะพระองค์รู้ว่าอ๋อที่แท้มันไม่เที่ยง มันไม่เที่ยงครับ สิ่งทั้งหมดทั้งมวลนั้น หลายคนถามว่าจิตตังทันตังสุขาวหังจิตที่ฝึกดีแล้วย่อมนำความสุขมาให้ถ้าเราวันนี้เรายังไม่รู้จักคำว่าจิตเนี่ยเราไม่มีทางฝึกจิตได้ เพราะจิตคืออารมณ์อารมณ์คือจิต ส่วนกรณี จริงผมว่าจะพูดเรื่องเฉพาะอาจารย์มหาสมปองนะ ถ้าอาจารย์มหาสมปองสะกิดเตือนใจ เตือนสติญาติโยมแล้วเป็นความผิดต่อไปนี้พระสงฆ์ในทางพระพุทธศาสนาเตือนสติญาติโยมไม่ได้หรอก ถ้าญาติโยมคนไหนไม่พอใจก็บอกว่าเฮ้ยพระ เนี่ยมันไม่เหมาะสม เอาละสิครับ ทำไงดีล่ะครับจับสึก <coughs> ณ เวลานี้ผมเตือนมสนะมสกำลังเอาสิ่งที่พระพุทธเจ้าไม่ได้บัญญัติมาอยู่เหนือธรรมวินัย ผมพูดตามเนี่ย ก็ไม่รู้นะว่า จะถูกใจหรือไม่ถูกใจแต่ผมเตือนเอาไว้ว่า คุณกำลังเอาสิ่งที่พระพุทธเจ้าไม่ได้สอน ไม่ได้บัญญัติเอามาอยู่เหนือพระธรรมวินัยที่พระพุทธเจ้าบัญญัติให้เป็นศาสดาแทนพระองค์ ศาสดาของพระสงฆ์นั้นมี227ข้อกับพระธรรม พระธรรม 84,000 พระธรรมขันธ์แยกออกอย่างละครึ่งครึ่งหนึ่งเป็นพระวินัยอีกครึ่งหนึ่งเป็นพระธรรมครับ ฉะนั้น กรณีที่ คุณไปเอาสิ่งที่พระพุทธเจ้าไม่ได้ พระพุทธเจ้าไม่ได้บัญญัติทั้งนั้นฮะ แล้วไปบอกว่าไม่เหมาะสมคำว่าไม่เหมาะสมนี่มันกว้างแล้วที่เหมาะสมมันคืออะไร มันคืออะไรทำไมพระจึงไม่สามารถเตือนสติญาติโยมได้พระพุทธเจ้าไปเตือนสติองคุลิมานเนี่ย เห็นไหมครับองคุลิมานท่านทำเนี่ยไม่ถูกนะ เห็นนะ พระพุทธเจ้าไปเตือนสติปัญจวัคคีย์ทั้งห้า เราเนี่ย เคยพูดอย่างนี้ไหม ปัญจวัคคีย์ทั้งห้าได้น้อมใจฟังอ๋อพระพุทธองค์ไม่เคยตรัสอย่างนี้เลยก็เลยน้อมใจรับฟังพระสัทธรรมเทศนาณเวลานี้อาจารย์มหาสมปองกำลังให้ธรรมะแล้วบอกว่านี่ไม่ใช่ธรรมะ ก็แสดงว่าศาสนาวันนี้ชาวพุทธในประเทศไทย กิเลสหนาตัณหามากเกินกว่าที่พระสงฆ์องค์สามเณรจะเทศนาโปรด นึกออกไหมครับแสดงว่า ประยุทธ์จันทร์โอชานี่กิเลสหนารัฐบาลชุดนี้กิเลสหนาตัณหามากอะ เกินกว่าพระสงฆ์องค์สามเณรจะไปพูดถึงไปเตือนสติเขาได้ ผมพูดตามเนี่ย ไม่รู้ถูกใจพวกคุณไหมไม่ถูกใจผมก็ช่วยไม่ได้ เพราะอะไรเรื่องนี้มันเป็นเรื่องจริงคุณลองไปคิดดูให้ดีว่า พระพุทธเจ้า กับ อาจารย์มหาสมปองเตือนสติรัฐบาลเนี่ย มันต่างกันตรงไหน อาจารย์พระพุทธเจ้าเตือนสติท่านอัญญาโกณฑัญญาว่าเนี้ย <coughs> ท่านน่ะทำไมหลงตัวเองแท้ท่านไม่ใช่พระอรหันต์หรอก สิ่งที่ท่านเชื่อเนี่ยข้อวัตรปฏิบัติของท่านเนี่ยไม่ใช่พระอรหันต์ เป็นไงอ่ะถ้าคุณบอกว่าไม่เหมาะสมอ่ะบอกว่าอาจารย์มหาสมปองเตือนสติญาติโยมไม่เหมาะสม งั้นสิ่งที่พระพุทธเจ้าเตือนสติ หลายๆท่านอ่ะ มันเหมาะสมไหมล่ะ หน้าที่ของพระสงฆ์องค์สามเณรก็คือให้สติครับสัมปชัญญะอาจารย์มหาสมปองกำลังให้สติครับ แต่ปัญหาคือคุณไม่สามารถเข้าถึงสิ่งที่ท่านสอนต่างหาก คุณคิดว่าสิ่งที่อาจารย์มหาสมปองพูดมันเป็นเรื่องตลกโปกฮา สิ่งที่ท่านสอนน่ะมันเป็นสิ่งที่ ผมอยากจะบอกว่า มันจำเป็นไหมล่ะต้องนั่งเครียดอ่ะ ฟังธรรมะต้องนั่งร้องห่มร้องไห้หรือไง ฟังธรรมะต้องโศกเศร้าโศกาอาดูรฟังธรรมะต้องหน้าเคร่งขรึมเครียดใช่ไหม ไม่ใช่นี่ <coughs> ไม่ได้หมายความว่าอย่างนั้นครับได้น้อยได้มากสำคัญชะไหน สำคัญอย่างน้อยมีคนฟังสมณานันจะทัศนังการได้เห็นสมณะเป็นมงคลอย่างยิ่งแล้วครับ อย่างน้อยก็มีคนอยากเข้าไปฟังอาจารย์มหาสมปองคอยแทรกทีละข้อสองข้อทีละนิดละทีละนิดละหน่อยทีละเล็กละน้อยครับณเวลานี้กลุ่มที่เด้งรับเนี่ยไม่ว่าจะเป็นนายสนธิยานชื่นในธรรม ไม่ว่าจะเป็นนาย พวกเนี้ย ไอ้นักร้องเนี่ยหรือแม้แต่เพจของนางสุจินบริหารวรรณเขตผู้เก็บพระธรรมไว้ในอาไทย ไอ้พวกนี้คุณคิดดูเองก็แล้วกันสุจินนั้น <coughs> ศาสนาพุทธ คำสอนหลักของพระพุทธเจ้า 84,000 พระธรรมขันธ์ย่นย่อมีอยู่ข้อเดียวกฎแห่งกรรม กฎของการกระทำครับ แต่คุณสุจินบอกว่าไม่ใช่เรื่องของการปฏิบัติเพราะการคำว่าปฏิบัติก็คือการกระทำฉะนั้นคุณสุจินไม่ได้เชื่อพระพุทธศาสนาเพราะพระพุทธศาสนาเชื่อกฎของการกระทำ นึกออกไหมครับ คุณไปดูนายพวกนี้นายสนธิยานพวกนี้จะโจมตีพระพุทธศาสนาโจมตีวัดพระธรรมกายโจมตีโน่นนี่นั่น ขาดเหตุขาดผลกันโดยทั้งสิ้น ยังมีหลายกลุ่มนะ หรือแม้แต่กลุ่มทำไมหลายคนบอกผมทำไมไม่จับมือกับอปพส เพราะผมเคยสนทนากับอปพสแล้ว มันไม่ใช่แนวผม ผมยอมรับว่าอปพสเนี่ยแม้แต่อาจารย์มหาด็อกเตอร์มหาบรรจบนี่ท่านยังถอยเลย อาจารย์ด็อกเตอร์ก็รู้จักกัน ผมก็รู้จักท่านได้สนทนากับท่านหน่อยหนึ่ง เหตุที่ท่านถอยเพราะอะไร มันมีหลายสิ่งหลายอย่างครับอย่าเพิ่งเชื่ออย่างที่ตาเห็นพระพุทธเจ้าตรัสกาลามสูตรเอาไว้ ผมไม่ได้เชื่ออย่างนั้นนี่ พอผมไม่ได้เชื่ออย่างนั้นผมก็มีสิทธิ์ที่พิจารณาเองได้ อ่ะพี่น้องผมเล่าให้ฟังนะ อาจารย์มหาสมปองไม่ได้ทำอะไรผิดหรอก มันเป็นสิ่งที่พระสงฆ์องค์สามเณรท่านทำชอบแล้วครับ การเตือนสติญาติโยม เหมือนกับผมกำลังขับรถเนี่ยกำลังตกเหวเนี่ย มีคนมาบอกว่าโฮ้ยตรงนั้นมันเป็นเหวหยุดนะไอ้เหี้ยคนบอกผิดอ่ะ คิดต่อสิครับ แสดงว่าไอ้คนที่มันกำลังตกเหวเนี่ย มันดีหรือมันเลวล่ะ พวกคุณคิดเองก็แล้วกันณเวลานี้ เอาตามความเป็นจริงนะบ้านเมืองกำลังลงสู่หุบเหวเลย อาจารย์มหาสมปองด้วยความเป็นห่วงท่านก็พูดในแบบของท่าน ท่านพูดสไตล์ของท่านไม่ให้เครียด ท่านก็ สอน คำสอนของพระกับเป็นพิษเป็นภัยอ่ะกับทิ่มแทงหัวใจอ่ะ คนจะจันไรได้แค่ไหนครับที่บอกว่าเฮ้ยรถมึงจะชนแล้วเฮ้ยเบรก ไปเตะไอ้คนบอกอ่ะ ขับรถไปอย่างเร็วเลยรถกำลังจะชนเนี่ยเขาบอกเฮ้ยเฮ้ยรถมึงจะชนมึงจังหวะเราเผลอไง แล้วเอ้ยรถ แล้วไปโทษไอ้คนมันบอกว่าให้สติว่าเฮ้ยรถมึงกำลังจะชนนะมึงหยุดก่อนมึงหันมาดูรถก่อน เนี่ยคุณคิดดูหลักการข้อนี้หลักการง่ายๆเลยไม่ต้องเอาทำเอาอะไรมาทั้งนั้นน่ะ เอาหลักการง่ายๆสมมุตินะคุณจะเดินไปเส้นเนี่ยมันมีโจรป่า500อยู่มีคนไปบอกทางคุณ คุณไปกระทืบมันอย่าไปเส้นนี้มันมีโจร แล้วคุณไปโกรธมันเสร็จเรียบร้อยมันจัดการกับมันสุดท้ายคุณก็เดินไปพบกับโจร เหมือนกันกับอาจารย์มหาสมปองวันนี้ท่านชี้แนะ ท่านสอนเป็นสิ่งที่พระพึงกระทำครับ ถ้าพระองค์ไหนบอกอาจารย์มหาสมปองทำเนี่ยเป็นสิ่งที่ไม่เหมาะสมผมต้องถามก่อนจะบวชอยู่ทำไมล่ะ ก็ในเมื่อคุณอยู่ คุณก็ต้องเตือนสติญาติโยมครับ ฉันข้าวฉันปลาที่มาจากน้ำพักน้ำแรงของญาติโยมทำนุบำรุงอยู่ คุณก็ต้องเตือนสติก็ต้องกล้าหาญที่เตือนสติอาจารย์มหาสมปองกล้าหาญ กล้าที่จะเตือนสติ มส.วันนี้ต่างหากครับที่ก้มหัวกับความให้กับสิ่งที่มันไม่ถูกต้อง คือหลายคนอาจมองโอ้โห ผมองค์กรปกป้องพระพุทธศาสนาผม มันไม่ใช่ครับไม่ได้หมายว่าผมจะเห็นย่อเห็นตามมส.ไปทุกเรื่องมันไม่ใช่เรื่องนี้ไปกันใหญ่แล้วครับ ผมมองเลยมส.ไปไกลแล้ว ถ้าการที่บอกว่าเฮ้ยข้างหน้ามันเป็นหุบเหวนะมึงอย่าไปนะมันตกเหวนะ ไอ้คนบอกผิดอะคิดเองครับ อาจารย์มหาสมปองบอกเนี่ยถูกแล้วครับช่วยกันบอก <coughs> บอกขนาดนี้มันยังขนาดนี้ครับ ทุกวันนี้ชิบหายกันหมดทุกคนแล้วครับพระสงฆ์องค์สามเณรท่านเป็นห่วง กลัวบ้านเมืองมันจะไปไม่รอดเท่านั้นเองครับอาจารย์มหาสมปองท่านก็เป็นห่วงเท่านั้นเอง จะจับพระสึกซะแล้วจะไล่ไหมล่ะความคิดอ่ะ ถ้ามันชาวพุทธปกติถ้ามันศึกษาถ้ารู้เรื่องกฎของกรรมเนี่ยมันไม่คิดถึงขนาดจะจับมหาสมปองสึกหรอก อาจารย์มหาสมปองผิดอะไรอ่ะไป กรณี ทีมฟุตบอลเนี่ยเป็นทีมฟุตบอลชาวบ้าน ที่แกต้องการให้ชาวบ้าน หันมาเล่นกีฬา เพื่อห่างไกลจากยาเสพติดไม่ผิดหรอก มันไม่ใช่เรื่องผิด จะเอาให้ผิด ผิดก็ไม่ถึงกับจะจับสึก เอาให้ผิดเลยเอาแต่วินัยของพระนี่จะจับสึกนี่มีอยู่4 ข้อ คุณจะเอาคำว่าความเหมาะสมซึ่งคุณบัญญัติขึ้นมาใหม่แล้วจะไปเล่นงานพระอาจารย์มหาสมปองไม่ได้ ต่อไปนี้พระรูปไหนเทศนาเนี่ยมันเข้าข่ายไม่เหมาะสมทุกรูปอะ ไม่ว่าพระรูปนั้นจะเป็นที่รักชื่นชอบของคนกลุ่มไหนก็ตามล้วนแต่ไม่สามารถเทศนาได้ คุณจะโดนกำแพงแล้วต่อไปเนี้ย ความเหมาะสมณเวลานี้คนที่บิดเบือนพระธรรมในทางพระพุทธศาสนากระทำไม่เหมาะสมรัฐบาลไม่เคยใส่ใจ ไม่มีเราไม่ใช่เรื่องของการกระทำพวกเนี้ย <coughs> ใส่ใจบ้างสิครับ ใส่ใจบ้าง พระท่านเตือน หลักง่ายๆอ่ะ พระพุทธเจ้าไปเตือนสติองคุลิมานน่ะ ถ้ามีคนจันไรบอกเฮ้ยพระทำแบบนี้ไม่เหมาะสม ได้ไหม มันก็ได้ก็คุณจันไรไง อาจารย์มหาสมปองก็เตือนสติเฉยๆ ท่านก็เตือนสติทำอย่างนี้นะอย่างนั้นนะเปลี่ยนได้ไหมล่ะเอางบที่ไปซื้อเรือดำน้ำเนี่ยเอามาช่วยโควิดก่อนได้ไหมเพราะศัตรูตัวใหญ่ของเราณเวลานี้ไม่ใช่อริราชศัตรูที่ไหนแต่เป็นโควิด นึกออกไหมครับ ผมคิดได้แค่นี้ ส่วนไอ้คนไหนที่ผู้ชี้นำในทิศทางที่ดีกลายเป็นผู้ผิด มึงก็คิดเองก็แล้วกันครับว่า ความคิดของมึงน่ะมันไปไกลเกินกว่าสติปัญญาของมนุษย์จะเตือนสติพวกมึงได้ ผมพูดให้รู้เท่านี้ ผมพูดให้รู้เท่านี้ ผมจริงๆผมไม่ถนัดเลยนะไอ้คำพูดที่ไพเราะสวยหรูเนี่ยกูมึงมึงเนี่ยผมถนัดอ่ะ เพราะผมเป็นคนบ้านนอกคอกนา ถึงแม้ผมจะมีการศึกษา แต่ผมก็เกิดอยู่ภายใต้กลิ่นโคลนสาบควาย อาจารย์มหาสมปองนั้นจัดเป็นศิษย์แถวแถววัดธาตุเหมือนกันกับผมเนี่ย สไตล์การพูดของพระ แถวแถวอีสานก็จะประมาณนั้นแหละครับ ไม่ค่อยเครียด ไม่ค่อยดึงให้มันเป็น ธรรมะจ๋าเอาไหมล่ะชรามรณะโสกปริเตวะทุกขโทมนัสสะอุปายาสะ วันนี้ญาติโยมทั้งหลายวันนี้เรามาศึกษาเรื่องกรรมฐานทั้งห้าเกสาโรมานะขาตันตาตะโจ ว่าโดยอนุโลมว่าโดยปฏิโลมตะโจตันจะมีใครฟังกันเนี่ย ผมถามจริงจะมีใครฟัง ตะโจทันตานะขาโรมาเกสาดูก่อนภิกษุทั้งหลายเธออยู่ป่าก็ดีอยู่เรือนว่างก็ดีเธอจงนั่งคูบัลลังก์ตั้งกายตรงดำรงสติหายใจเข้ารู้ว่า หายใจเข้าสั้นรู้ว่าสั้นหายใจออกสั้นรู้ว่าสั้นหายใจเข้ายาวรู้ว่ายาวหายใจออกยาวรู้ว่ายาวนี่เป็นเรื่องของการกำหนดรู้เป็นเรื่องของการชาเป็นเรื่องของฌานเป็นเรื่องของญาณภาษาบาลีใช้คำว่าญาณ ผู้ที่ทำลักษณะอย่างนี้ทำให้มากแล้วทำให้เจริญแล้ว ภาษาธรรมใช้คำว่าผู้มีความชำนาญในการเข้า หรือผู้มีความชำนาญในการกำหนดรู้ มีใครฟังไหมนะผมถามด้วยความเคารพ มันจะมีใครฟังคุณไหมล่ะ ไม่มี ฉะนั้นอาจารย์มหาสมปองพยายามจะแทรกธรรมะแต่ด้วยสติปัญญาของผู้ฟัง กับกิเลสตัณหาของคนมันมากครับ กลายเป็นจะเล่นพระซะแล้วอ่ะ เจริญไหมล่ะ มันคงเจริญล่ะครับ แล้ววันนี้จะสวดมนต์ไล่โควิด แม้แต่คำว่า สวดมนต์ยังใช้ผิดเลย ใช้คำว่าสาธยายพระธรรมเถอะครับ สาธยายธรรมเป็นภาษาบาลีเถอะ อันนั้นคือสิ่งที่พระบรมเทศนาเอาไว้ ไม่ว่าจะเป็นกุศลธรรมากุศลธรรมากุศลายสมิงสมเยกามาวจลังกุศลังจิตตังอะไรปะเนี่ยเหตุปัจจโยอารัมมณปัจจโยอธิปติปัจจโยล้วนแล้วแต่เป็นเทศนาของพระพุทธเจ้า ฉะนั้นศัพท์ที่ถูกต้องคือเทศนาเป็นภาษาบาลีครับ วันนี้สังคมไทยเราอยู่ไกลจากพระพุทธศาสนามาก อยู่ไกลเกินกว่าที่บัณฑิตทั้งหลายจะให้การแนะนำได้ อยู่ไกลเกินกว่าคนดีทั้งหลายจะให้สติได้ แม้แต่พระห่มเหลืองแท้ๆออกมาให้สติ มันยังฉุนเฉียวจะจับพระสึก เอากับเขาสิครับ ถ้าสึกมหาสมปองอ่ะ มันคงร้อนสุดแล้วล่ะเอาเหลือไว้เฉพาะ อะไรอ่ะ ไอ้ที่ขาดความกล้าหาญน่ะ อาจารย์มหาสมปองถือว่าเป็นพระที่มีความกล้าหาญมาก รู้ว่าไฟ รู้ว่ามันร้อน พยายามที่จะให้สติพยายามที่จะ เตือนสติ ท่านรู้ว่ามันจะเจ็บ ท่านรู้ว่ามันจะปวด ผมรู้ว่าวันนี้อาจารย์คงจะ แต่สู้ต่อไปครับ ผมเตือนมส.ผมเตือนสำนักงานพระพุทธศาสนา อย่า overaction ให้มันมากครับ เพราะสิ่งที่พวกคุณทำไม่มีในพระธรรมไม่มีในพระวินัยครับ คุณกำลังบัญญัติในสิ่งที่พระพุทธเจ้าไม่ได้บัญญัติ คำว่าเหมาะสมเนี่ยคุณไปสะท้อนย้อนดูพระพุทธเจ้าทรงเตือน อัญญาโกณทัญญะ พระพุทธเจ้าทรงเตือน ไอ จุลปันธกะ พระพุทธเจ้าทรงเตือนยสกุลบุตรพระพุทธเจ้าทรงเตือน ท่านผู้นั้นท่านผู้นี้เตือนสติ เตือนองคุลิมานอย่างนี้ เรากำลังขับรถตกเหว โดยมีโชเฟอร์คือรัฐบาล รัฐบาลเป็นคนขับรถรถคันนั้นคือประเทศไทยครับ กำลังจะตกเหวแล้วมีพระรูปหนึ่งนั่งอยู่บนรถด้วย คนในรถหลับหมดเลยไม่กล้าพูด พระรูปหนึ่งคืออาจารย์มหาสมปองบอกว่าโยม คนขับอะ ทางไปเส้นนี้อาตมาเคยไปมาแล้ว มันเป็นเหว ไอ้เหี้ยคนทั้งรถ รู้มันเป็นเหวทุกคน แต่เพราะกลัวรัฐบาลกลัวไอ้คนขับรถ จะจับพระที่เตือนสติไอ้คนขับรถเนี่ย สึก มึงคิดเอง ว่าพวกมึงใจหมาไหม วันนี้สันดานคนไทย กิเลสมันหนาตัณหามันมากผมอยากให้พระเจ้าพระสงฆ์ทุกท่าน อย่าเตือนมันครับ ปล่อยมันลงสู่เหวมหานรกอเวจีไป อย่าไปเตือนมัน เดี๋ยวผมจะด่าแทน ไอ้สารเลว ด้วยความเคารพสวัสดีครับ